ตอนนี้อยู่ที่อุทยานเฉลิมรัตนโกสินทร์ครับกำลังหาที่กางเต็นท์กันอยู่ เดี๋ยวไปหาดูว่าเขาจะกางเต็นท์กันตรงไหน ได้ที่กันหรือยังครับ เอาจะอยู่ตรงไหนครับ
เราทำแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเต็นท์ตัวนี้จะใช้เวลาในการกาง ช้าเร็วแค่ไหนครับหนึ่ง
เฮ้ย ฮบ
วาบเข้าไป
ฮะ
หมอนผ้าห่มมีเรียบร้อยเอาลงก่อน
ปั๊บ
โยนเข้าไป ปั๊บ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ปั๊บปั๊บ
อื้อหืออื้อหือโอ้โหถ่ายเกือบไม่ทันเลยครับเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
โอ้โหถ่ายเกือบไม่ทันเลย
ง่ายจัง
โอ้โห
แค่นี้เองครับ
โอ้โห แจ๋วมากเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยฮะ นับกันทันหรือเปล่านับเวลากันทันหรือเปล่า
ยอด สุดยอดมากเลยครับ
อันนี้คือมือสมัครเล่นนะครับเขากำลังจะหาที่กางเต็นท์
กำลังดูทิศครับว่า
จะต้องไม่อยู่ติดกับคนอื่นครับ
กำลังดูทิศครับ ทิศอยู่ไหน จะวันนี้เราจะขึ้น ไปข้างบนนะครับเรียกว่าถ้ำถ้ำทางลอดน้อยลอดใหญ่
เดี๋ยวแวะกันที่ร้านค้าสวัสดิการกันครับเดี๋ยวเราเอาปลา ส่วนหนึ่งนะครับ เอามา ทำอาหารกินเย็นนี้นะครับ
ลาบ
เออ
กินข้าวบ้างมาแล้ว
ก้างเยอะมากเลยก้างไป
พี่ก็สับก่อนไงสับแล้วก็ทอดทอดแล้วก็ยำให้ผมหน่อย
สับแล้วก็ทอดงั้นเหรอ
คือเออเหมือนเหมือน
ใช่ลาบลาบลาบปลาตะเพียนเคยเห็นไหม
เหมือนปลาดุกฟูอ่ะ
ไม่มีอ่ะตะเพียนปลาตะเพียน
ก็เดี๋ยวให้เชฟอาร์ตครับเชฟอาร์ตช่วยอธิบายหน่อยครับนี่เราทำอะไรมาบ้างแล้วครับ
ของสดของเราเป็นในส่วนของปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก้างเยอะให้น้อยที่สุดโดยการเอามาผัดกับสามรสเป็นลักษณะของทำเป็นลาบ นะครับ เป็นเมนเลย product
วันนี้เราก็มีมาสองเต็นท์นะครับ ด้านล่างครับอันนี้เต็นท์คุณนพร นนตนพิทศอันนี้เต็นท์ของผมเอง ส่วนพี่อัดนะครับวันนี้ก็จะนอนที่ ท้ายรถครับนี่ที่นอนเขา
บอกเปิดไม่ได้
เดี๋ยวให้พี่ ทศรีวิวว่า ปลาตะเพียน มีอึ้งครับ
โอเคนะครับ
โอเคเดี๋ยวลองให้คุณนพร ลองกินสดของเขาดูหน่อยครับ
เธอลองของ ก้าง อืมลาบ
แล้ววันนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ
สามรสมันอยู่ที่สูตรนะครับ ไข่ดาวครับ สไตล์แบบยุโรปนะครับ เราไม่ทอด
ปิดคลิปทริปนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เจอกันคลิปหน้าปีสองพันยี่สิบสาม
ตัวตึงไว้ตัวตึงไว้ทำท่าตัวตึงไว้
เอาเจอกัน โอ้